สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักล้วนๆของชาวธาตุดินนะคะธาตุดิน ความรักล้วนๆทุกสถานะนะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ 2563 นะคะ มาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ ผ่านพลังงานไพ่ขอบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เป็น general <laughs> reading ทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยธาตุดินก็จะมีมังกรกันพฤษภนะคะ 3 ราศีนี้ อยากจะเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ไปเช็คได้ที่ใต้คลิปนะคะ มาเริ่มกัน7ถ้วย Four Pentacle นะ 4เหรียญ 5เหรียญ The Star Strength Ten of Swords King of Cups Page of Wands Chariot Seven of Pentacles พลังงานไพ่ของคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะแยกเป็นแต่ละสถานะให้นะ มองเห็นว่า ชาวธาตุดินนะคะ มังกรกันพฤษภนะคะ คุณคือธาตุดินที่เป็นคนที่มีความ อดทนนะคะ แล้วก็ มีความอบอุ่นอยู่ในตัว แต่ว่าบางทีอ่ะคนมองเราว่าเราไม่ค่อยจะโรแมนติก แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวศุกร์เราไปตกอยู่ไหนเนาะ <laughs> โอเคนะคะ เหมือนในเดือนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราอธิษฐาน แล้วก็พยายามที่จะคิดบวกขอให้ความรักทิศทางความรักของเรามันไปในทิศทางที่ดีอะไรไปในลักษณะนี้เนาะ แต่มันเหมือนบางทีคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะ บางท่านไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะคะ บางคนอาจจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ บางคนเจ็บปวด ถูกแทงข้างหลัง ถูกแล้วถูกอีกอย่างเงี้ยเจ็บปวด เจ็บแล้วเจ็บอีก หรือว่าผิดหวังเสียความรู้สึกเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนรู้สึกว่ามัน เรากับคนเรากับคู่ของคุณหรือคนที่คุณอยู่ด้วยมีไลฟ์สไตล์ต่างกัน หรือว่าความแตกต่างกันในเรื่องของ บางอย่างวัฒนธรรมภาษาฐานะ หรือว่ามันมีมุมมองที่แตกต่างกันนะคะมันก็เลยเหนื่อยมีอีโก้ด้วยอะไรไปซะอย่างเงี้ย เอาล่ะนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อนแล้วกันนะคะ เปิดไพ่เสริมด้วยนะคะ ขอ energy ของชาวโสดก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง คนโสดนะคะ ช่วงระยะเวลาคลิปนะคะ โสด มีคู่ไม่ชัดเจนนะคะ 3 สถานะ อ่านแบบละเอียดให้คุณไปเลยนะคะ ไปดูได้นะ รายละเอียดตรงใต้คลิปหรือตรงคอมเมนต์นะคะ มาดูสิคะว่า Seven of Cups มาบอกอะไรชาวโสด ชาวโสดอาจจะมีโสดแบบมีคนคุยหรือโสดแบบไม่มีคนคุยเลยก็ได้ แต่โสดแบบมีคนคุยคุณน่าจะเสียใจอกหักผิดหวังมาหมาดๆนะคะ หรือเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยโอเคมาสักเท่าไหร่ มาดู energy ของคนโสดกันก่อน คนโสดคุณน่าจะโฟกัสไปในเรื่องของครอบครัวนะ โสดที่ไม่มีคนคุยเลยนะคะ ส่วน คนที่มีคนคุยคุณน่าจะคุยกับคนที่มีเจ้าของหรือว่าคุณเสียใจอ่ะ ผิดหวังอ่ะทำไมจะรักทั้งทีก็ต้องมาโดนคนแบบนี้เนาะอย่างเงี้ยคุณน่าจะดีลกับชาวธาตุน้ำก็ได้ หรือคนที่มีครอบครัวมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยหรือว่าไม่ชัดเจน หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณถูกหลอกคุณมีลาง <laughs> ว่าถูกหลอกเขาปิดบังอะไรเราอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคุณเลยไม่มีความมั่นใจนะคะFour of Pentacles กลางคืนแล้วนอนไม่หลับเครียดนะคะ กับความสัมพันธ์ คนคนนี้มีความผูกพันทางจิตวิญญาณกับเรานะคะ คุณพยายามที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์หรือว่าพยายามที่จะดิวต่อไปอ่ะ ไปประมาณนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามัน intense ไปในลักษณะนี้ แต่ความจริงบางอย่างมันดันมาปรากฏแบบปุบปับฉับพลันนะ หรือว่ามันมีบางอย่างเข้ามาในสถานการณ์ คนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่ มาพังทลายแบบปุบปับฉับพลันเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาเทเราหรือเราออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแบบแห้งแล้ง เป็น energy นี้นะคะ หรือว่าถูกแทงข้างหลังเต็มๆไปอย่างเงี้ย เนี่ยคุณจะต้องออกมาทั้งที่ไม่อยากจะออกมา ต้องแบบว่ายอมถอยยอมห่าง หรือพยายามที่จะละทิ้งเขาละทิ้งอดีต หรือความรู้สึกทั้งที่ในใจคุณน่ะชอบเขามากๆ energy นี้อาจจะมาจาก friend zone ก็ได้นะคะ คนโสด น่าจะดีกว่าคนที่มีเจ้าของนะ คนที่พยายามที่จะ healing อยู่นะคะ มันเป็น ตอนที่เราคบกันมันอาจจะเป็นความรักที่มันไม่ได้คาดหวังอะไรหรือรักแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะแต่มันก็เหนื่อยเนาะมาดูว่าแนวโน้มคนโสดนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมที่โสดสนิทหรือไม่โสดสนิทเดือนนี้คนโสดจะมีคนเข้ามาหาไหมคะ มีค่ะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตเราเป็นธาตุน้ำมีเกณฑ์อย่างมากนะคะ คนคนนี้ friendly ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือเป็น energy ของชาวธาตุไฟก็ได้นะคะกำลังจะมานะ มีความเป็นลมผสมด้วยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม แต่คุณเองรู้สึกว่าคุณเบื่อเบื่อ คุณอาจจะยังไม่อยากที่จะ open หรือว่าคุณยังไม่อยากที่จะมีความคิดในเรื่องของความรักก็ได้ แต่บางคนถ้ารอคอยนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นกรกฎโดดเด่น หรือทางไกลก็ได้นะคะกำลังจะเข้ามาเนาะ คนที่คุณดิวด้วยเขาคิดแล้วรู้สึกยังไง คนโสดที่มีคนคุย เขาชอบในความมีเสน่ห์ของเราอะนะ เขาชอบนะคะ ความมีเสน่ห์ ความมีเขาเรียกว่าอะไรอะจินตนาการหรือว่าเป็น energy ที่โรแมนติกของเราอะนะ แต่มันเป็นความชอบที่ไม่สามารถไปได้เต็ม10พยายามแค่ไหนก็ไม่เต็มที่เต็มร้อย พยายามที่จะเติมเต็มแต่มันไม่สามารถนะคะ ก็อาจจะพยายามต่อไปสำหรับบางรายไปซะอย่างเงี้ยเนาะ มาดูนะคะว่าคนโสดนะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดใจ ถ้าโสดสนิทเลยอาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณเองคุณก็กลัวเจ็บอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ขอดูบทสรุปแนวโน้มของคุณหน่อยนะคะ คนโสดมีเกณฑ์นะที่จะได้เจอ soulmate twin flame ถ้าคุณเปิดใจนะคะ แบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว คุณจะต้อง free yourself ออกมานะคะ จาก ความวิตกกังวลความกลัวของคุณน่ะ คุณกลัว หรือว่าคุณไม่เปิดใจนั่นเอง เพราะคุณมีความแบบเจ็บปวดมาเยอะไงนะคะ ขอดูไพ่ความรักให้คนโสดหน่อยนะ Why soulmate soulmate นะ ถ้าจะเจอนะ ก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนที่คบได้นานนะคะ คนที่จะเข้ามาธาตุน้ำนะคะ soulmate twin flame ได้เลยนะ บางคนนะคะ อาจจะต้องเหมือนใส่หน้ากากใส่กัน คนโสดที่มีคุณคุย คุณก็คุยคุยไปอย่างนั้นแหละ อย่างเงี้ยโฟกัสยังไม่ได้ thinking of you คนคนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ นะ คนที่กำลังจะเข้ามา บางคนเล็งคุณไว้แล้ว แต่บางคนที่คุณเหมือนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคุณดิวอยู่อย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าสวมหน้ากากใส่กันหรือเปล่า เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ เนาะ แต่ก็ดูๆกันไปนะคะ ว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ สำหรับคนที่มีคนคุย ส่วนคนที่ไม่มีคนคุยเลย ก็ ไม่ได้บอกว่าถ้าไม่มีคนคุยจะไม่มีใคร คนที่มีคนคุยคุณก็สามารถมีใครเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะโอเพนเปิดใจไหมนะคะ แต่โสดที่สนิทเลยจะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ เนี่ยมาแบบปึบปับฉับพลันเลย soulmate นะ เอาละนะคะ ก็ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับฟังเนาะ คนโสด ต่อมาเราจะไปดูที่คนมีคู่กัน ขอดูพลังงานของคนมีคู่หน่อยนะคะ ชาวธาตุดิน เหมือนตัวคุณเอง มีคู่แล้วแล้วแบบคุณรู้สึกว่ามีความแบบเหนื่อยๆนะคะ มีเรื่องเยอะแยะมากมาย มีความผิดหวังอยู่ในอกอยู่ในใจนะคะ สุขภาพคุณหรือคู่ไม่ดี หรือว่าคุณเองมีการเดินทาง หรือความสัมพันธ์ของเรามันมาถึงจุดที่มันเหนื่อยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย มาดูคนที่มีคู่นะคะ ชาวธาตุดิน ทำไมคุณถึงเหนื่อย เหมือนคุณรู้สึกว่าเหนื่อยพยายามที่จะ balance อารมณ์ของตัวเองนะคะ เหมือนแต่ก่อนเนี่ยเราก็พยายามแล้วแหละว่าขอให้ความรักของเราไปในทิศทางที่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคุณเศร้าๆ เหมือนถูกทอดทิ้งยังไงก็ไม่รู้นะ หรือบางคนถูกหลอกถูกแทงข้างหลังมาแบบเต็มๆ มาดูนะคะว่าคนมีคู่จะเป็นยังไง เจ็ดถ้วยมาบอกอะไรเอ่ย คุณน่าจะดีลอยู่กับชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ ทางไกลต่างชาติก็ได้นะคะ เป็น energy ธาตุไฟหรือว่าชาวธาตุน้ำก็ได้ เหมือนความสัมพันธ์น่าจะ คบกันมาได้แล้วสักพักหนึ่งหรือถึงขั้นแต่งงานเลย เหมือนเพิ่งบางคนนะคะเพิ่งเริ่มต้น นะ ทางไกลจริงๆเยอะมากเลย ทางไกลต่างชาติก็ได้นะคะ บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแบบหมาดๆนะ <laughs> เพิ่งเลิกรากันมาหมาดๆเลยอะ ในเดือนนี้ มันความผูกพันนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยเป็น energy ของ คนในอดีตชาตินะคะ มาดูสิคะว่าสี่ถ้วย เอ้ยสี่เหรียญคืออะไร ความรู้สึกติดหยุดชะงักอยู่กับที่นะคะ เหมือนเยียวยาจิตใจ รู้สึกว่าเสียความรู้สึก ไปโดน เขาทำร้ายให้เจ็บปวดหัวใจ หรือว่าเสียความรู้สึกกับบางอย่างกับคนที่คุณดิวด้วยอ่ะ คุณนิ่งมากๆเลยอ่ะเหมือนถูกแทงข้างหลัง อารมณ์เจ็บๆ อารมณ์เศร้าๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็พยายามที่จะสานต่อ พยายามที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์ของเราไว้อยู่อย่างเงี้ย ปรับตัวไปไปมามาบางคน energy ของมามาไปไปกับจะจบแหล่ไม่จบแหล่อย่างนี้ก็มีนะคะ หันหลังให้กันมีความเย็นชามากๆนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเศร้านะ คุณรอคอย คุณไม่มั่นใจ คุณรอคอย คุณเศร้า ช่วงนี้เป็นอะไร เป็นอะไรหนอธาตุดินมีคู่ ขอดูต่อหน่อย The Strength มาบอกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณเหนื่อย มีความลับบางอย่างถูกเปิดเผย The Sun มาเปิดเผย Seven of Swords ของคุณนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเหมือน guideline คุณบอกทางคุณอะไรบางอย่าง ความจริงความลับกำลังจะถูกเปิดเผย ถ้าคุณเก็บไว้ เขาก็จะรู้ ถ้าเขาเก็บไว้คุณก็จะได้รู้ความลับนั้นแล้วอ่ะ มันจะทำให้เจ็บเต็มๆเลยนะคะ เจ็บเหมือนถูกแทงข้างหลังเลยแหละเนี่ย Five of Swords เหมือนจากชอบกันอยู่ดี มี commitment สานความสัมพันธ์กันอยู่ดี อยู่ดีก็หันหลังให้กันไม่ให้ความร่วมมือเหมือนอยากจะ game over ไปซะอย่างนั้นน่ะ ทำไมเหรอคะ ชาวธาตุน้ำเหรอ ครอบครัวก็มามีอิทธิพลนะ ครอบครัวการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็มามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เงินด้วย เอามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ เขาคิดและรู้สึกยังไง ทำไมคุณถึงใช้ความพยายามมาก หรือว่าอดทนมากๆกับคนคนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ Energy นี้เขาคิดยังไงเขาเหมือนไม่เต็มที่กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องรักสามเศร้า หรือว่าความเจ็บปวดทางหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องต่างคนต่างเจ็บไหมอะ ต่างคนต่างเจ็บนะคะ เขาก็ไม่ใช่ไม่พยายาม เขาก็พยายามแล้ว แต่มันเป็นความรู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นฝืดๆ มันทะเลาะกันก็ยังไม่เอาใจหรือว่ายังไม่ง้อกันเต็มที่หรือเปล่า Five of Cups เป็น energy ของความผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่พวกคุณทำได้คือมองโลกในแง่บวกให้อภัยกัน แล้วก็ปรับ energy เข้าหากัน ไม่งั้นก็คือจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย ต่างคนต่างเศร้า ต่างคนทางหัวใจล้มละลาย นะคะ คุยกันหา commitment ใส่กัน ไม่ใช่ หาข้อยุติกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะคะ มองโลกในแง่บวกให้อภัยกันเยียวยาสถานการณ์ มันไม่ใช่ตบมือข้างเดียวมันจะดังอะเนาะ มันต่างคนต่างเจ็บนะเนี่ย มาดูแนวโน้มนะคะ จะเป็นยังไงของคุณแนวโน้มในเดือนกรกฎานะคะ เหมือนมีความเจ็บปวดเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนาะ Knight of Pentacles พวกคุณจะทำอะไรบางอย่างนะ จะต้องมีความรับผิดชอบในความสัมพันธ์นี้เข้ามาเกี่ยวข้องการตัดสินใจความถูกต้องความจริงจะเปิดเผยนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เลิกลากันหรอกค่ะ อาจจะพยายามบางท่านอาจจะพยายามที่จะเหมือน ไปต่อ พยายามจะรักษาไว้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะจบแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ พยายามที่จะเคลียร์ energy ที่มัน เป็นประเด็นกันอยู่นะคะ แล้วก็เยียวยานะ เหมือนคุณเองก็ยังอยากจะ บางท่านอยากจะมีเขาไว้อยู่ แต่บางคนก็อยากจะ move on นะ บางคนอยากจะเห็นความชัดเจนแล้วอยากได้ความยุติธรรมไปซะอย่างเงี้ยนะคะ เรียกร้องความยุติธรรม ในความสัมพันธ์ โอเค ขอดูไพ่ความรักหน่อย คนมีคู่ คุณจะสังเกตอะไรบางอย่างนะคะ มันเหมือนมีป้ายแดงกำลังจะบอกความจริงเราแล้วกำลังจะถูกเปิดเผย หรือเรามีความลับมันก็จะถูกเปิดเผยแล้วนะ The Devil บางคนมีความลับอ้ายมี The Secret จริงๆด้วย มีความลับในใจซึ่งกันและกัน นะคะ ใช้ความจริงมาพูดกันนะคะ เปิดใจคุยกันนะ มีความลับนะเนี่ย สังเกตอะเหมือนคุณมีเซนส์เหมือนคุณสังเกตเห็นแล้วล่ะว่ามันคืออะไรนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็สู้ๆนะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ารักสามเศร้านั่นเอง ต่อมาจะเป็นยังไงบ้าง รักสามเศร้าหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณมีความไม่มั่นใจแล้วล่ะ นะ ในเดือนนี้คุณมีความไม่มั่นใจ คุณรู้แล้วล่ะว่า ความจริงคืออะไรบางอย่างคุณอาจจะรู้แล้ว คุณดิวอยู่กับอะไร ดิวอยู่กับใครที่ มันแตกต่าง แล้วมันยาก มันเป็นทิศทางที่ยากในความสัมพันธ์ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือว่าไม่ชัดเจน หรือว่าเขาอาจจะเทเรานะคะ แล้วไปเลือกอีกคนนึง หรือเป็น energy ที่แบบว่ามันเจ็บอะเจ็บแล้วเจ็บอีก แต่ก็พยายามมีเขาไว้อยู่เนื่องจากความรักอะ แต่มันต้องใช้ความอดทนมากๆ เพื่อที่จะมีเขาอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ไปดู energy ของรักสามเศร้าหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เป็นยังไง Seven of Cups มาบอกว่าเครียดมากกับความไม่สับสน <laughs> เครียดมากกับความไม่แน่นอน กับความแบบ ไม่มั่นใจเนี้ยนะคะ มันทำให้คุณนอนไม่หลับทุกข์เลยแหละเนาะ จะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ กลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลยแหละ ทุกข์ใจเครียดนะคะ ไมเกรนขึ้น ใจหนึ่งคุณอยากจะ free yourself อยากจะมีความสุข อยากจะเอาตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งในลักษณะเป็นตัวของตัวเอง นะคะ อีกทางหนึ่งคุณก็ไม่ใช่ตัวของตัวเองหรอก แต่มันเครียดมันทุกข์นะคะ มันหนัก มันหนักหน้า มันเหมือนถอยหลังลงคลอง อะ สี่เหรียญมาบอกว่า คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น คุณคิดถึงอดีตเก่าๆ ที่เคยมีกับคนคนนี้น่าจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะ คุณเศร้าเนี่ย คุณคิดถึงเขาคนนี้มากๆ ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นทางไกลนะคะ ทางไกลกรกฎสิงห์ หรือว่าธาตุน้ำก็ได้ เจ็บปวดรักสามเศร้าเต็มๆเลยนะคะ หรือว่าเพิ่งมีประเด็นกันมา คุณมีความจริงใจให้เขา คุณรอคอยข่าวจากเขาอยู่นะคะ คุณเหมือนคาดหวัง หรือว่าคุณมีใจให้คนคนนี้มากเลยอะเห็นไหม The High Priestess มีใจ มันเป็นพันธนาการที่แบบมันตัดเขาไม่ได้อะมันคิดถึงเขาตลอดเวลาเลยอะ energy ของคนที่แบบรอคอย นะคะ แล้วก็ยอมเพื่อความรักไปซะอย่างเงี้ย สิบดาบมาบอกว่า การตัดสินใจนะคะ มันทำให้มีใครสักคนเจ็บมาก เหมือนถูกแทงข้างหลังเลย คำพูด การกระทำ การตัดสินใจ การเจ็บครั้งนี้อาจจะได้จบกันได้ด้วยดีนะคะ จบเลิกขาดเลยก็ได้นะ ถ้าเป็นรักสามเศร้าที่ถูกแทงข้างหลัง นะคะ เหมือนหรือเขาเทเราไปอย่างเงี้ย energy เหมือนคุณ ออกมา แต่วันพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าเดิมเสมอนะคะ คุณยอมที่จะออกมาจากอะไรที่มันแย่ๆ ร้ายๆ อย่างเงี้ยเนาะ The Emperor Energy ชาวต่างชาติโดดเด่นมาก ถ้าคุณออกมาคุณจะออกมาได้สำเร็จ เลิกราได้สำเร็จนะคะ แต่คุณแค่กลัว มีความกลัวในจิตใจ ไม่กล้าที่จะออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย ยังคุณไม่กล้าพอเท่านั้นเองอะ่ะ แต่ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ฉันอยากจะไม่ยอมทนอยู่อย่างนี้แล้วอะ่ะ ฉันอยากจะ move on ฉันอยากจะกล้า เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะคะ ขอบทสรุปให้คุณหน่อย รักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มันยาก <laughs> มันยากแต่คนเป็นคนที่สตรองมากๆ แล้วทนมากๆเกี่ยวกับความรัก คุณรอ รออะไรคะ รอวันที่สดใส รอปาฏิหาริย์จากคนคนนี้เหรอ คุณรอให้มันมีปาฏิหาริย์ หรืออีกนัยยะหนึ่งอ่ะ คุณรอที่จะออกมาแล้วคุณรอที่จะมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คุณทุกข์อ่ะ ไม่ใช่ทุกข์หรอก มันเป็นความทุกข์ที่มันเกินทุกข์ มันเหนื่อยซะมากกว่านะคะ โอเค ขึ้นอยู่กับคุณนะ คุณออกมาก็ออกมาได้ เพราะคุณถูกแทงข้างหลัง ถูกทำให้เจ็บเยอะซะเหลือเกิน เอาล่ะ ขอดูไพ่ความรักให้คุณหน่อยนะ Forgive ซะ Forgive and forget ให้อภัยแล้วลืมไปซะ มันจะได้หมดเวรหมดกรรมนะคะ เราจะได้ออกมาได้ถ้าคุณคิดอย่างเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ unstable relationship มันไม่ปลอดภัยนะคะ มันทุกข์ มันเจ็บปวด มันเหนื่อย มันเครียด <laughs> Twin Flame คุณจะคิดว่าเขาคนนี้เป็น Twin Flame ของคุณ ทุกคนสามารถมี Twin Flame ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ Soulmate ที่แท้จริง เขาอาจจะผ่านเข้ามาและเป็น flame หนึ่งของเรา คุณจะรู้สึกว่าคุณผูกพันทางจิตวิญญาณกับเขามากซะเหลือเกิน ทำไมคุณหลุดออกจากเขาไม่ได้ นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ เนาะ แต่ให้ forgive ซะนะคะ ถ้าจะอยู่ต่อไปก็อย่าพูดถึงอดีตอีกอย่างเงี้ย แล้วถ้าจะต้องทนก็อย่างที่บอกนะคะ มันไม่ปลอดภัย เอาล่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวธาตุดินทุกคน สวัสดีค่ะ